สวัสดีครับ Tea Collection for TikTok นะครับ ก็คือ จริงๆ Tea Collection เนี่ยจะ Active หลักๆ อยู่ใน Facebook Page นะครับ ชื่อว่า Tea Collection ก็คือ T apostrophe S แล้วก็ Collection นะครับ หลักๆก็จะนำเสนอเรื่องราวเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยเกี่ยวกับวัฒนธรรมจีนนะครับ แล้วก็ขายอุปกรณ์การชงชานะครับ อย่างที่ได้เห็นไปแล้วว่าส่วนใหญ่จะโพสต์เป็นเรื่องถ้วยชานะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำของเล่นอีกอย่างหนึ่งที่เรียกว่าตุ๊กตาเลี้ยงน้ำชานะครับ ตุ๊กตาเลี้ยงน้ำชาคืออะไร คือในการชงชาจีนเนี่ยครับมันจะต้องมีการเทน้ำล้างใบชาใช่ไหมฮะล้างถ้วยชา เพราะฉะนั้นนะมันจะมีน้ำส่วนเกินที่ต้องเททิ้งนะครับ เพราะฉะนั้นตุ๊กตาเลี้ยงน้ำชาเนี่ยก็เหมือนเป็นแบบของเล่นบนโต๊ะชงชาที่แบบเป็นจุดเอาไว้เทน้ำทิ้งนั่นเองนะครับ เมื่อเราเทน้ำลงไปบนตัวตุ๊กตาเนี่ยก็เหมือนกับว่า เราเลี้ยงมันด้วยน้ำชานะครับเขาก็เลยเรียกมันว่าตุ๊กตาเลี้ยงน้ำชานะครับ วัสดุที่เอามาทำเป็นตุ๊กตาเลี้ยงน้ำชาเนี่ยส่วนใหญ่จะทำมาจากดินอีชิงนะครับ ดินอีชิงก็คือดินที่เอามาทำปั้นชานั่นแหละครับ แล้วก็ ที่จะมีแปลกไปหน่อยก็คือ วันนี้จะแนะนำจะเป็นหินนะครับ คือแกะมาจากหินทั้งตัวหินทั้งก้อนเลยนะครับ ก็ วันนี้ก็ จะมาแนะนำไม่รู้จะได้กี่ตัวนะครับ เพราะว่า TikTok เนี่ยจำกัดอยู่ที่ 10 นาทีนะครับ ก็เดี๋ยวก็ ตุ๊กตาเลี้ยงน้ำชาเนี่ยมีอีกจำนวนหนึ่งที่ยังไม่ได้เอามานะครับ เดี๋ยวก็เอาเป็นตุ๊กตาเลี้ยงน้ำชา 1 2 3 ไล่ไปแล้วกันนะครับ ตัวแรกที่จะมาแนะนำก็คือปี้เสียนะครับ ปี้เสียเนี่ยเชื่อว่าหลายคนคงรู้จักดีนะครับ เพราะว่า ช่วงน่าจะ 2-3 ปีแล้วแหละนิยมมากนะครับอันนี้เอามาทำเป็น สร้อยข้อมือนะครับเอาไว้เป็นเรื่องความมงคลเรื่องโชคลาภเงินทองต่างๆนะครับ ก็เป็นความเชื่อของคนปัจจุบัน แต่ว่าปี้เสียในสมัยจีนโบราณสมัยราชวงศ์ฮั่นเนี่ยครับเขา มีความหมายอีกอย่างหนึ่งครับ คือปี้เสียเนี่ยโดยความหมายตรงตัวก็คือป้องกันสิ่งชั่วร้ายนะครับ ไม่ให้เข้ามาใกล้ นะครับ ก็คือป้องกันสิ่งชั่วร้ายนั่นเองนะครับ ป้องกันปีศาจร้าย ป้องกันให้แคล้วคลาดจากพยานอันตรายต่างๆนะครับ แล้วก็เขาสันนิษฐานว่าปี้เสียในสมัยราชวงศ์ฮั่นเนี่ยน่าจะได้อิทธิพลมาจากทางเอเชียตะวันตกนะครับ เพราะว่าช่วงนั้นก็มีการค้าขายกับทางแถบเอเชียกลางเอเชียตะวันตก ซึ่งมันจะมีสัตว์ที่มีลักษณะคล้ายๆปี้เสียเนี่ยครับพวกก็เลยสันนิษฐานว่ามันน่าจะมาจากทางนั้นนะครับ ปี้เสียในสมัยราชวงศ์ฮั่นเนี่ยมันจะมี2แบบคือ เป็นสิงโต มันแบบหนึ่งเนี่ยหน้ามันจะยาวๆคล้ายๆม้าผมเคยเอามาโพสต์ในเพจแล้วนะครับ เดี๋ยวยังไงจะเอาลิงก์รูปมาให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับ อีกแบบหนึ่งก็คือหน้ามันจะสั้นคล้ายๆเสือ แต่ที่เหมือนกันคือมันจะมีเขาแล้วก็มีปีกนะครับ แล้วก็อยู่ในท่วงท่าที่จะกระโจนเข้าไป จัดการกับสิ่งชั่วร้ายที่จะเข้ามาใกล้เรานะครับ ก็คือเป็นความหมายของปี้เสียในสมัยราชวงศ์ฮั่นนะครับ แต่ว่า ปี้เซียในปัจจุบันเนี่ยก็พอมันเปลี่ยนความหมายมาเป็นเรื่องเงินทองแล้วเนี่ยท่วงท่าของปี้เซียเนี่ยก็จะ ไม่ใช่จะแบบ อยู่ในท่วงท่าที่จะกระโจนแล้วแต่จะเป็นท่านิ่งๆนะครับตัวอย่างที่ชัดเจนก็คือปี้เซียทั้ง3ตัวที่เอามาแนะนำวันนี้นะครับอันนี้อาจจะไม่ใช่ตุ๊กตาลิงน้ำชานะครับแต่ว่าเป็นจี้หยกเนฟไฟนะครับมันมีที่ห้อยอยู่นะครับ จะเห็นชัดไหมเนี่ย ปี้เซียตัวเนี้ย ทำเป็น มี3เขานะครับแล้วก็ มีปีกนะครับด้วยความที่สีมันเป็นหยกเนฟไฟมันอาจจะไม่ชัดนะครับ คือแล้วก็มีมันนอนทับเหรียญอยู่นะครับก็สื่อความหมายถึงการมีโชคลาภเงินทองนะครับ คือ พูดถึงเรื่องหยกนิดนึงคือหยกเนี่ยมันมี2ประเภทซึ่งเป็นแร่คนละชนิดกันนะครับก็คือหยกเนฟไฟเนี่ยสีมันจะประมาณนี้ซึ่งมีมากในเมืองจีนนะครับส่วนหยกอีกชนิดหนึ่งก็คือที่เป็นแหวนผมเนี่ยคือหยกเจไดนะครับหยกเจไดเนี่ยจะพบในพม่าแล้วก็มีสีสันที่สดใสกว่านะครับ ส่วน ปีเซียตัวนี้ผมเคยเอาไปเข้าแลบแล้วเขาสันนิษฐานว่ามันน่าจะมาจากแคนาดานะครับเพราะว่า หยกอย่างที่เรารู้ว่าคนจีนเนี่ย ชอบหยกมากนะครับแล้วก็หยกในเมืองจีนเนี่ยก็ขุดกันมาใช้หลายพันปีมากจนแบบ มันมีจำนวนน้อยลงนะครับหยกที่มีคุณภาพดีแล้วก็ที่มีอยู่เนี่ยก็อยู่ในแถบเทือกเขาเทียนซานซึ่งมันเข้าไปก็ลำบากเอาออกมาก็ลำบากนะครับทำให้หยกจีนเนี่ยมีราคาแพงมากแล้วทางแถบตะวันตกของแคนาดาเนี่ยมันจะมีแนวที่เป็นที่สะสมของ แร่หยกเนฟไฟเนี่ยอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับเขาก็ขุดออกมาแล้วก็ส่งไปตลาดหลักๆก็คือเมืองจีนนะครับเพราะฉะนั้นหยกส่วนใหญ่ที่ขายในตลาดเมืองจีนเนี่ยให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่าน่าจะมาจากแคนาดานะครับที่มันราคาไม่แพงเพราะว่าถ้าเป็นหยกจีนจริงเนี่ยราคามันจะแพงมากนะครับ สำหรับปี้เซียตัวนี้ ถ้าเผื่อใครสนใจนะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 7,500 บาทนะครับเอาไว้ห้อยคอได้นะครับมันเจาะรูไว้อยู่นะครับก็น่ารักดีนะครับเป็นเรียกได้ว่าเป็นสีหยก ที่เป็นมาตรฐานของหยกจีนเลยนะครับก็คือ สีมันจะประมาณนี้มันจะนิ่งๆหน่อยนะครับ ไม่สดใสเหมือนของเจไดของพม่านะครับ โอเค ทีนี้ปีเซียที่เป็นหินที่จะเอามาแนะนำวันนี้นะครับตัวนี้มี2เขานะครับแล้วก็ มีปีกเป็นแบบนี้นะครับอยู่ข้างๆนะครับแล้วก็ ข้างหลังเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมชั่งให้ว่าหนักเท่าไหร่นะครับ จะสังเกตว่าเนี่ยฮะมันช่วงหน้ามันสงบขึ้นนะครับจะเทียบกับปี้เซียสมัยราชวงศ์ฮั่นนะครับตัวนี้อยู่ที่ 2,200 บาทนะครับ ตัวนี้หนักอยู่ที่ 332 กรัม ก็คือ 3.3 ขีดนะครับ ค่อนข้างหนักทีเดียว ก็คือถ้าไม่ได้ ดื่มชาหรือว่า อะไรเองเนี่ย ก็เอาไปเป็นที่ทับกระดาษก็ได้นะครับ เพราะมันหนักแล้วก็ น่ารักดีนะครับ เอาวางบนโต๊ะทำงานก็ได้นะครับ หรือให้เป็นของขวัญก็เป็นของขวัญที่มีความหมายที่ดีนะครับ ตัวนี้ 2,200 บาทนะครับ ส่วนปี้เซียอีกตัวหนึ่ง ตัวนี้จะต่างไปละ ตัวนี้มีเขาเดียวนะครับ เมื่อกี้มี2เขานะฮะ คือเขาก็ทำกันไปได้ต่างๆนะครับ แต่ว่าโดยหลักๆแล้วเนี่ย มันจะต้องมีเขาแล้วก็มีปีกนะครับ ตัวนี้ปีกจะเป็นเส้นอยู่ข้างๆนะครับ เป็นปีกนะครับ ท่าทางก็นั่งอยู่นิ่งๆสงบๆนะครับ ก็ ตัวนี้อยู่ที่ 1,900 บาทนะครับ เดี๋ยวผมชั่งว่าหนักเท่าไหร่ ตัวนี้อยู่ที่ 255 กรัม ก็คือ 2.5 ขีดนะครับ ก็ค่อนข้างหนักทีเดียวนะครับ เป็นปี้เซียอีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 1,900 บาทนะครับ ตัวนี้มันจะหนักกว่าหน่อย มันก็แพงอยู่ที่ 2,200 นะครับ ก็ถ้าไม่ได้ดื่มชาก็เอาไปทับกระดาษก็ได้นะครับ หนักทีเดียว มีอะไรอีก อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้คือผมยังหาข้อมูลไม่ได้ เพราะว่าข้อมูลส่วนใหญ่เป็นภาษาจีน แล้วผมอ่านจีนไม่ได้นะครับ ตัวนี้เท่าที่รู้เนี่ยมันคือเฉียวเหนียว เฉียวก็คืออะไรที่มันกลมๆ เป็นรูปทรงลูกโลกอะไรเงี้ย เขาเรียกว่าเฉียวนะครับ และเหนียวก็คือวัวนะครับ เฉียวเหนียวก็คือวัวกลมๆนะครับ ตามชื่อมันก็คือมีเขานะครับ แล้วก็เหมือนจะมี อันนี้มันหูหรือปีกก็ไม่รู้เนี่ย น่าจะเป็นหูมั้งนะฮะ น่ารักดีป้อมๆนะครับ แล้วก็หางเนี่ยเป็น3พวง จริงๆมันเป็นสัตว์หนึ่งในสัตว์จินตนาการที่นิยมของจีนนะครับ เฉียวเหนียวเนี่ย ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ 1,900 บาทนะครับ ก็น่ารักดี เดี๋ยวผมชั่งให้ว่าหนักเท่าไหร่ ตัวนี้หนักทีเดียว 380 กรัม ก็คือ 3.8 ขีดนะครับ เกือบครึ่งโลนะครับ ก็ตัวนี้ชื่อเฉียวเหนียวนะครับ ราคาอยู่ที่ 1,900 บาทนะครับ 8 นาทีแล้ว ได้อีกตัวหนึ่งนะ <coughs> ไหนๆก็พูดถึงเหนียวแล้ว เหนียวในภาษาจีนเนี่ยมันจะหมายถึง วัวใช่ไหมฮะ เหมือนก๋วยเตี๋ยวเนื้อวัวเนี่ยก็เรียกว่าเหนียวโร่เมี่ยนนะครับ โร่ก็คือเนื้อนะครับ เหนียวก็คือวัว เมี่ยนก็คือเส้นก๋วยเตี๋ยว เหนียวโร่เมี่ยนก็คือก๋วยเตี๋ยววัว แต่อันนี้เป็นควายนะครับ จีนจะเรียกสุยเหนียวนะครับ ผมคือทุกปีเนี่ยผมจะหาความหมายสัญลักษณ์ของปีนักษัตรนะครับ ก็ปรากฏว่าจีนเนี่ยเขาสามารถใช้ควายเนี่ยแทนปีฉลูได้ด้วยนะครับ คือเขาไม่แยกระหว่างวัวกับควาย เขาเรียกเหนียวเหมือนกัน แต่ว่าถ้าเป็นควายเขาจะเรียกสุยเหนียวเท่านั้นเองนะครับ แล้วตัวเนี้ยทำเป็นแบบครึ่งตัว เวลาเราวางลงไปเนี่ยมันก็จะเหมือนกับ ควายมันเล่นน้ำอยู่ แล้วก็มีหลังกับหัวโผล่ขึ้นมาจากน้ำอะไรเงี้ย ก็เป็นดีไซน์เขานะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่ 900 บาทนะครับ เดี๋ยวลองชั่งดูว่าหนักเท่าไหร่ ตัวนี้หนักอยู่ที่ 1.76 ขีดนะครับ 176 กรัมนะครับ ก็ราคาอยู่ที่ 900 บาทนะครับ ก็เผื่อใครสนใจนะครับ ก็นี่ก็จะครบ 10 นาทีแล้ว ยังไงก็แค่นี้ก่อนแล้วกันนะครับ ก็ Facebook Page T Collection นะครับ ถ้าอยาก เข้าไปดูรายละเอียดเกี่ยวกับเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยที่เคยนำเสนอนะครับ แล้วก็อันนี้สำหรับ TikTok ก็พยายามจะเอาของมาแนะนำให้อยู่ภายในเวลา 10 นาทีนะครับ เดี๋ยวก็เจอกันที่ตุ๊กตาเลี้ยงน้ำชา 2 3 4 5 ไล่ไปแล้วกันนะครับ โอเคครับ สวัสดีครับ